สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์นะครับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้ในการเมืองที่ร้อนแรงเหลือเกินแล้วก็ร้อนจริงๆด้วยนะครับวันนี้พฤหัสบดี 29 พฤษภาคม 2568 อย่างที่เห็นครับ วันที่ 27 หรือเมื่อวานซืนคุณทักษิณชินวัตรได้รับเชิญไปเป็นองค์ปาฐกถางานของปปส.และปรากฏภาพกอดกับคุณอนุทินชาญวีรกูล ในขณะที่มือขวากอดคุณอนุทิน แต่ อีกมือหนึ่งของใครไม่รู้มีการร้องเรียนยุบพรรคภูมิใจไทยเอาผิดไปถึงลูกชายคุณเนวินชิดชอบด้วย กอดเบาๆแต่ทุบหนักเหลือเกินใช่ไหมเดี๋ยวเราจะคุยกันหลายเรื่องหลายราวนะครับผมอยู่กับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ ผมค้านคุณต้นนิดหนึ่ง
เรื่อง
มันไม่ได้ร้อนแรง ตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมน้ำท่วมปากกันเป็นแถว
ไม่มีผมค้านอีกทีนึงเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้คุณผมค้านหนึ่งคนเหมือนกันคุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่เคยน้ำท่วมปาก
อ้าว
ไม่มีทางน้ำท่วมปากเด็ดขาด
แต่ เมื่อกี้คุณจับรูปคุณอนุทินเนี่ย คุณสมศักดิ์ยืนอยู่อีกข้างเนี่ยก็น่าเฉยเลยนะ
เอางี้ดีกว่าผมว่านะในคณะรัฐมนตรีชุดนี้เลยนะ
ครับ
คนที่ไม่สามารถจับสีหน้าได้เลยอ่ะคือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ก็ความเก่า
แกจะเศร้าจะดีใจจะร้องไห้จะเสียใจแกหน้าเดียวตลอด
ไม่ คู่นี้เป็นคนที่จริงๆผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะผมรู้จักท่านดีแล้วผมก็นับถือท่านนะในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งอ่ะ คุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะเนี่ยหน้าเหมือนกันคุณสมศักดิ์จะหน้าเฉยอ่านไม่ออกคุณสุริยะจะยิ้มแต่ก็อ่านไม่ออกว่าคิดอะไร
ครับ ถูก
นี่คู่นี้เขาอยู่มานาน
อันนี้เขาเรียกว่าความเก๋า
นี่ความเก่า
ความเก๋า
ความเก่าความเก่าแล้วก็
ฮะ
ไม่สร้างศัตรู ทางการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าจากสมัยไทยรักไทยก็มาอยู่กับรัฐบาลประยุทธ์ได้มาพลังประชารัฐและยังอุตส่าห์กลับมาเพื่อไทยได้อีก
แล้วในสมัยติดกันด้วย <laughs> เก่งมาก
อันนี้คือความสามารถ
เฉพาะตัวเลย
เฉพาะตัว
ห้ามลอกเลียนแบบ
แล้วก็ฐานทางการเมืองที่มีสส พื้นที่ back up อยู่ มันทำให้มูลค่าของ ไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเงินนะมูลค่าของเขาเรียกต้นทุนทางการเมืองมันมี ใช่ไหมฮะ
สองคนนั้นอ่ะเก๋า
คุณอนุทินก็เก่า
แต่ ดีไง ผมจะชวนคุยเบรกแรกก่อนนะ27 พฤษภา
ครับ
สมศักดิ์เทพสุทินเก๋าอนุทินชาญวีรกูลเก๋า ทักษิณชินวัตรเก๋าไหม
คุณทักษิณก็คือคุณทักษิณ ก็ผมเคยบอกคุณต้นที่นี่แล้วไงว่าคุณต้นถามผมเรื่องคุณทักษิณจะหนีไหมอะไรไหมผมบอกคุณทักษิณเป็นนักสู้ แล้วแกสู้ แล้วนี่ก็เห็นอยู่แล้วว่าที่ผมวิเคราะห์ว่าติดค่ายกลนี้แกก็สู้ฝ่าค่ายกล
สู้ยิบตาเลย
สู้ยิบทาเกทับรับแหลก
อืม
จริงๆผมดูคุณทักษิณวันนั้นผมนึกว่าโดนัลด์เจทรัมป์ เพราะว่าโดนัลด์เจทรัมป์ก็สไตล์เดียวกัน
อ่า
เกทับรับแหลกด่าคนที่เป็นศัตรูทางการที่เขาคิดว่าเป็นศัตรูทางการเมืองฟัดคนนั้นฟัดคนนี้ แล้วก็บอกว่าฉันเชื่ออย่างนี้
อืม
นะวิธีการเดียวกัน
ฮะ
วิธีการเดียวกันแต่อย่าลืมว่าโดนัลด์เจทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งมาอย่างท่วมท้น
ครับ
ถูกไหมครับอันนี้
ครับ
แล้วก็เป็นบุคลิกของเขาคุณทักษิณมีบุคลิกนี้แต่วันนี้คุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งอะไรอันนี้เป็นอะไรที่ มันทำให้มีอาจจะมีคนที่ทักได้ว่าไปยืนอยู่หน้า แถลงข่าวเดี๋ยวก่อนนั่งหัวโต๊ะเนี่ย ผมตอนแรกผมฟังเนี่ยองค์ปาฐกเนี่ย ผมก็นึกว่าเป็นห้องประชุมใหญ่ เข้าใจไหม
นึกว่าเป็นเวที
คนเป็น
แล้วก็พูด
ร้อยคนแล้วพูดซึ่งเป็นการให้ความรู้กับคน
กับส่วนรวมอ่ะ
ซึ่งผมก็โอเคนะ ถ้าเกิดเราเชิญอดีตนายกสักคนหนึ่งมาพูดน่ะ
คิดเหมือนกันผมนึกว่าเป็นฮอลล์ใหญ่ๆ
แต่ว่า ผมตกใจนะพอนั่งหัวโต๊ะในลักษณะเป็นโต๊ะประชุมของปปส.ก็คือนั่งเสมือนเป็นคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีตำแหน่งทางการเป็นนายกรัฐมนตรีพูดง่ายๆแล้วออกมายืนแถลง ตรงป้ายปปส.ซึ่งคำว่ากระทรวงยุติธรรมใหญ่โตมโหฬารเนี่ย
ฮะ
มันก็ทำให้คนก็คิดได้ในหลายมิติ
ฮะ
ซึ่งเราคุยกันได้แต่นี่ก็คือคุณทักษิณ
อ่า ครับ
แกสู้
แต่ทีนี้เอาล่ะวันนี้มันมีเรื่องใหม่เข้ามาคือกรณีที่ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีข่าวแล้วนะครับว่า วีโต้เอาเราพูดแค่นี้ก่อนแต่ย้อนกลับไปเมื่อวันที่27พฤษภาคม
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยพูดหลายคำมาก ไอ้เรื่องปปส.ว้าแดงกลายเป็นเรื่องรองไปเลย
ซึ่งอันนั้นก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะ
เอาอันตรายมากทุกเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนมันจะเกี่ยวเนื่องกับคุณสมศักดิ์ก็คือคุณทักษิณวันนั้นโจมตีแพทยสภาแบบ ชัดแจ้งเลยอ่ะคุณสุรนันท์
ก็คุณทักษิณอาจจะมีความรู้สึกว่าแพทยสภามีอคติต่อแก ใช่ไหมฮะแล้วก็มีหลายคนก็พยายามประโคมสื่อว่าเนี่ยก็เป็นหมอที่ไปเป่านกหวีด เพื่อนคุณต้นเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมอันนี้คือสิ่งที่กล่าวหากันไปมามันทำให้ ประชาชนก็สับสนนะคนก็มาถามผมมันคืออะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันการเป็นการ discredit แพทยสภาไปในตัว
ครับ
ซึ่งแพทยสภาเขาก็ออกมาตอบแล้ว
อ่า
ถูกไหมคือในความเห็นของผมเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าไม่ควร เพราะว่าแพทยสภาไม่ใช่แพทย์คนสองคนอ่ะ มันแพทย์ผู้ใหญ่ร่วม70ชีวิตมั้ง
ครับ
50กว่าคนที่ ลงคะแนน หรือมีมติชัดเจนว่า ต้องเรื่องจรรยาบรรณแพทย์ของ 3-4 คนเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ส่งให้นายกพิเศษคือคุณสมศักดิ์แต่ไอ้กระบวนการที่ส่งให้นายกพิเศษเนี่ยคุณทักษิณดันออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนจริงๆคุณทักษิณไม่พูดเรื่องนี้ และให้คุณสมศักดิ์วีโต้ไปตามที่กรรมการของคุณสมศักดิ์บอกให้วีโต้เนี่ย มันก็จะเป็นกระบวนการที่เหมือนกับอาคารละดุลถ้าเรามองในแง่ดีนะคุณสมศักดิ์ก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีบางอย่างที่เขาสงสัย กลับไปแพทยสภา วันที่12มิถุนาจะยืนยันกลับมา ก็มันก็เป็นกระบวนการของแพทยสภาซึ่งจริงๆแล้วกระบวนการก็ยังไม่จบ
ฮะ
แพทย์2 3คนนั้นอาจจะไปฟ้องร้องศาลปกครองต่อก็ได้
เขาต้องร้องอยู่แล้ว
มันก็เป็นเรื่องของกระบวนการ ถูกไหมครับแต่พอคุณทักษิณออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ย มันก็ทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความขัดแย้งทางการเมือง
อย่ารู้สึกเลยคนเชื่อ เพราะว่าคุณปล่อยให้ทนายซึ่งทุกคนก็รู้ว่า ค่อนข้างจะมีมุมมองเป็นบวกกับตัวของทักษิณเองเนี่ยออกมาเมื่อกี้ครับลืมนกหวีดไว้ข้างหลังหรือเปล่าเท่านั้นแหละยับหมดเลยยับเยินเลย
ซึ่งมันไม่ควรไง ถูกไหมครับในความรู้สึกเราคิดว่า ถ้าปล่อยไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคือไม่พูดซะดีกว่า
ฮะ
บางอย่างเนี่ยในการเมืองเนี่ยพูดมันก็จำเป็นนะ
ครับ
มันจำเป็นต้องบลัฟเหมือนกันนะการเมืองเราอยู่มาเรารู้แต่ใน
ครับ
บางจังหวะของการเมืองเนี่ยบางเรื่องไม่พูดดีกว่า อยู่เฉยๆ
คือพูดแล้วเจ็บตัวพูดง่ายๆ
คือข้างหลังจะไปจัดการยังไงอีกเรื่องนะ จะไปบริหารจัดการยังไงอีกเรื่องแต่ว่า ไม่พูดเนี่ยมันทำให้บางทีก็อย่างที่เราบอกอ่ะ คุณสมศักดิ์ไม่พูดคุณก็อ่านไม่ออกอ่ะ
ครับ
ว่าแกจะออก หน้าไหนนะคุณทักษิณพูดปั๊บเนี่ยหน้ามันกลายเป็นเรื่องการเมือง แพทย์ทั้งหมด เขาก็ต้องปกป้อง ชื่อเสียงของเขาสิถูกไหมแพทย์50กว่าคนที่ลงคะแนนวันนั้นน่ะ
เข้าใจ
ต้องก็ปกป้องเขาก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของเขา
ถูก
ถูกไหมครับมันก็ยิ่งทำให้ ไอ้วันที่12ที่เขาจะต้องลงมติอีกรอบนึงเนี่ย ผมก็ว่ามันก็จะไม่ออกมาเป็นคุณกับคุณทักษิณน่ะ
แล้วกระแสสังคมเนี่ยมันจะหมุนกลับทันทีว่าเอ๊ะ เขายังไม่ได้ชี้ว่าคุณผิดหรือถูกเลยเขาชี้แค่ว่าไอ้หมอ3คนนั้นน่ะเป็นอย่างนี้งี้แล้วคุณไปยุ่งอะไรกับเขา
ใช่ ซึ่งไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะเพราะว่า แม้กระทั่งกระบวนการนั้นเนี่ยมันยังไม่จบสิ้น ถูกไหมแล้วก็ในขณะเดียวกันปปช.ก็รับเรื่อง
ฮะ
มีอนุกรรมการที่มาสอบเรื่องนี้ซึ่งไม่ได้รวมเฉพาะแพทย์นะคราวนี้รวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยันพยาบาล12คน
ครับ ฮะ
ถูกไหมฮะ มันก็ไปยุ่งตรงนั้นอีก อันนี้มันเรื่องจรรยาบรรณแพทย์อะแล้วแพทยสภาเขาคงไม่กล้าที่จะลงคะแนน หรือมีความเห็น เรื่องจรรยาบรรณแพทย์โดยที่ไม่มีเอกสารหลักฐานที่ ทำให้เขาตั้งคำถามได้
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตรงนี้มันผมจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นผม ก็คงไม่ฟังผมหรอกนะแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของแพทย์เขาว่ากันไป
ปล่อยให้เป็นขั้นตอนไป
ไปกันขั้นตอนไป แม้กระทั่งรัฐมนตรีสาธารณสุขแต่ท่านก็ทำมาแล้วนะก็คือวีโต้กลับมาแต่เราไม่เห็นรายละเอียด
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะคุณธนกิจเขาบอกว่าสมศักดิ์ให้ความเห็นกลับไปเป็นรายบุคคลมีทั้งส่วนที่เห็นด้วยกับมติแพทยสภาและมุมที่ให้แพทยสภาเอาไปพิจารณาด้วยแล้วก็เรื่องของกระบวนการก็ด้วยแต่ไม่เป็นเชิงคำสั่งว่าต้องทบทวนอะไรเพราะตรงนั้นเป็นเรื่องที่บอร์ดแพทยสภาต้องไปพิจารณากันต่อ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในกฎหมายที่ผมเห็นน่ะจริงๆมีอำนาจวีโต้นะไม่ได้มีอำนาจวีโต้หรือไม่วีโต้
ครับ
อันเนี้ยถ้าอ่านดีๆเหมือนวีโต้แต่จริงอาจจะไม่ใช่วีโต้นะ
แทงกักครับอันนี้เรียกแทงกักก็บอกแล้วเนี่ยนี่คือลูกเก๋า
<laughs>
สามบรรทัดที่อ่านไปเนี่ยผมกับคุณสุนันท์เนี่ยให้ดูเดี๋ยวนี้เอาผิดเขาก็ไม่ได้นะ
ใช่
ไม่มีทางเอาผิดคุณสมศักดิ์ได้แม้แต่บรรทัดเดียว
ใช่ ก็จริงๆคืนเรื่องไปยังแพทยสภาด้วยกับข้อสังเกตบางอย่าง
ฮะแต่ถ้าถามว่าคุณทักษิณจะบอกว่าเอ้ยสมศักดิ์คุณไม่เอาใจสมมุตินะคุยกันเฮ้ยคุณไม่เอาใจผมก็ไม่มีอีกอ่ะก็เอาใจแล้ว
ก็ต้องทำ
เฮ้ย เนี่ย เก่งแบบหาตัวจับยาก
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็เป็น เรียกว่าเป็นบทเรียนทางการเมืองที่ประชาชนต้องเข้าใจ นะ
<laughs>
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถ้าเกิดคุณทักษิณไม่ได้พูดวันที่ไปที่ปปส.เนี่ย มันจะเบากว่านี้
ฮะ
มันจะเบากว่านี้
ครับ
นะคุณสมศักดิ์ออกก็จะออกมาลูกนี้แหละผมเชื่อ
เขาออกลูกนี้อยู่แล้วเพราะเขาส่งเขาบอกว่าเขาส่งไปตั้งแต่วันที่28เขาส่งไปตั้งแต่ 28ใช่ไหม
ก็ครบ 15วันไง 15 วันฮะทีนี้ก็ว่ากันต่อ
อ่ะ
มันเป็นกระบวนการแล้วก็ มันก็ต้องมีอย่างนี้แหละ
ครับ
คานและดุลกันไป
ฮะ
แพทย์วันนี้เขาแพทยสภาแพทย์หลายคน ไม่ต้องแพทยสภาแพทย์หลายคนก็ออกมาพูด ชัดเจนว่าเขามีจรรยาบรรณ
ครับ
ก็ต้องสู้กันไป
ฮะแต่ทีเนี้ย ถ้าเราย้อนกลับไป 27นั่นน่ะคือวันที่คุณทักษิณปรากฏตัว
ครับ ครับ
เพื่อมางานปปส.
ครับ
แต่อีกมุมคือดับข่าวลือว่าหนี คุณสุรนันท์เห็นข่าวลืออยู่แล้วตั้งแต่ก่อนลูกสาวไปอังกฤษ
ซึ่ง
หนีไปแล้วขึ้นอะไรนะนั่งรถไปจันทบุรีนู่นนี่เสร็จแล้ว
โอ้ยมีเขียนเป็นนิทานเลย
โอ้ไทม์ไลน์ว่ากี่โมงกี่โมง
นะครับไทม์ไลน์ มันแล้วก็ไปเจอกันยังไง นายกแพทองธารร้องไห้อะไรไปกันใหญ่อะ
ทนไม่ไหวแล้วจะไม่อยากแล้วจะเปลี่ยนตัวเป็นสามีแล้ว
ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ผมไม่เคยเชื่อว่าคุณทักษิณจะหนี
โคตรนิยายผู้นี้ <laughs> แต่
แต่ก็มีมันก็เป็นกระบวนการในลักษณะ discredit
ฮะ
เป็นอยู่เหมือนกันถูกไหมครับ
แต่คุณทักษิณเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอออกมานอกจากเรื่องแพทยสภาคนไปจับจ้องมองว่าเฮ้ยคุณทักษิณมารอบนี้วิตกกังวลสายตาไม่มั่นใจแล้วกล้าวอะไรนะเขาเรียกว่าเกลี้ยวกราด เกลี้ยวกราดเหมือนมีอะไรกังวล
ก็ที่ผมบอกเขาว่าท่านเป็นนักสู้เพราะฉะนั้นนี่วิธีการสู้ของท่าน เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องนะแล้วจะเป็นคุณกับหรือเป็นโทษกับท่านเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า คุณต้นอยู่ในวงทีวีเนี่ยเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย ประชาชนเขาดูออก เข้าใจไหมฮะคือบางทีนั่งสองคนเนี่ย เวลาคุณนั่งกับเพื่อนแล้วเพื่อนมันหลอกคุณหรือโกหกคุณเนี่ย บางทีคุณไม่รู้นะ แต่ว่าออกทีวีเนี่ยผมพูดกับน้องๆเสมอเพราะผมเมื่อก่อนผมออกทีวีบ่อย โฆษกพรรคก็อย่าโกหกเพราะประชาชนสายตานับเป็นล้านคู่ โดยสถิติมันจะรู้อะ ว่าไอ้นี่ หลอก
คือยกเว้นคุณต้องเนียนจริงๆอ่ะ
ไอ้นี่จริงใจ ใช่ไหมจริงๆมันดูออก
ฮะ
คือพอแต่เราไม่มีทางไปสำรวจคนทั้ง กี่ล้านสายตาคู่สายตาที่จะนั้นแต่ความรู้สึกของประชาชนมันดูออก ใช่ไหมเพราะความรู้สึกของประชาชนวันนั้นก็จะสงสัยคนที่รู้จักคุณทักษิณก็จะอาจจะพูดอย่างผมว่านี่คือสไตล์คุณทักษิณในการที่จะเกทับรับแหลกและสู้ฝ่าดงปืนฝ่าดงดาบออกไปใช่ไหมแต่หลายคนก็จะอาจจะที่ไม่รู้จักก็อาจจะเป็นอย่างคุณต้นว่าเฮ้ย ทำไมต้องเกรี้ยวกราดขนาดนั้น
เหมือนธาตุไฟแตกถ้าภาษาบูลิมนะ
ใช่ใช่ภาษาบูลิมคือธาตุไฟแตกแล้วก็ ไอ้ที่เกรี้ยวกราดเนี่ยคือจะทนไม่ได้แล้วใช่ไหม ผมว่าอยู่ระหว่างกลางถามผมไม่ได้ผมว่าผมก็ไม่ได้แทงกักอย่างคุณสมศักดิ์นะแต่ผมว่าอยู่ระหว่างกลางก็คือว่าท่านเลือกวิธีนี้ในการที่จะ รักษาอำนาจ และทำให้คนเห็นว่าท่านยังมีอำนาจอยู่และท่านไม่ได้หนีไปไหน ก็อาจจะนั่งโกรธอยู่ที่บ้านว่ามา ด่าฉันว่าฉันจะหนี ใช่ไหม
โชว์ตัวไปเลย
โชว์ตัวไอ้โชว์ตัวเนี่ยต้องโชว์ตัว
แต่พอโชว์ตัวก็หงุดหงิด
โชว์ตัวก็ต้องพูดให้ชัด
<laughs>
เพราะมันไม่ได้มีโอกาสโชว์ตัวบ่อยโชว์ตัวบ่อยก็เดี๋ยวก็ยุ่งถูกไหม โชว์ตัวปั๊บก็ต้องพูดให้ชัดว่า ฉันยังอยู่ในเกม แล้วก็ยังสามารถ คุมเกมได้
ครับ นะแต่ว่าคุณผู้ชมครับ ถัดมาแค่วันเดียว
ครับ
สถานการณ์การเมืองไม่เป็นบวกกับคุณแพทองธารและคุณทักษิณเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันเรื่องของชายแดนกัมพูชาซึ่งจู่ๆงานก็เข้าพรรคเพื่อไทยอีกเช่นกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ 02 016 0000 หรือว่า Line @TV 999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้ แค่ชิมยังติดใจ แต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ย ติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ